ฝันไปใช่ไหมตอนนี้เราขึ้น Trend Twitter อันดับหนึ่งแล้วเหรอ
ขึ้นแล้วเหรอครับ
ขึ้นแล้วเรียบร้อย เฮ้ยบ้าบอ
ต้องทำแล้วสินะ
เก่งมากๆเลยนะคะนานานุซนซนและซันชายนะคะ
<laughs> ครับ
เก่งมาก
เก่งมากเลยครับทุกคนขอบคุณที่
ๆแล้วเราจะทำตอนไหนอะเราจะทำตอนนี้หรือเราจะร้องเพลงก่อน
ช่วยกันปั่นครับ
เพราะพี่มีหลายอย่างที่จะให้น้องนุนิวทำอยากทำอะไรก่อน
ได้หมดเลยครับ
งั้นร้องเพลงก่อนได้ไหม อยากฟังเพลงเมื่อสักครู่นี้เรากำลังพูดถึง
ได้ครับ
MV ที่แบบว่ามันมีความแฟนตาซีนะคะเนาะงั้นเรามาหมอนอิงตรงนี้กันหน่อยดีกว่า
ครับผม
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้ว โอเค
<coughs>
<laughs>
ร้องเลยใช่ไหมครับ เป็นให้ใจทั้งนั้นที่เธอต้องการทำได้ทั้งนั้นเธอเป็นเธอขอแค่ได้ใช้ทั้งใจเพื่อรักเธอไม่ได้หวังอะไรมากมายเป็นใครสักคนที่เธอคุ้นเคยเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เธอเชื่อใจคำว่าคนรักยังไกลแค่คนที่เธอคิดถึงนิดหนึ่งก็พอ
โอ้ยไหวไหมคะ ข้างนอกไหวไหมคะ?